สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักบอนสีนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกๆคนนะคะ มารู้จักบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะมีชื่อว่าบอนสีกุมภกรรณนะคะ อยู่ในตับของยักษ์นะคะ ก็เป็นยักษ์กุมภกรรณนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะใบเขาก็จะเป็น ใบสีชมพูนะคะ พื้นใบเป็นสีชมพูนะคะ อขอบใบจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะใบที่เป็นขอบใบที่เป็นอรอยริ้วๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี หูของใบนะคะ ติดกับสะดือเลยนะคะ นะคะ หูจะไม่มี ขึ้นสูงนะคะ หูจะติดกับสะดือแบบนี้เลยนะคะสำหรับยักษ์กุมภกรรณนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับหลังใบของเขานะคะ ก็จะมีหูของใบนะคะ นี่นะคะ จะมีหูของใบ นะคะ หลังใบจะมีหูนะคะ ใบนี้ก็มีเช่นกันนะคะ แต่ใบนี้ขึ้นมาใหม่ยังไม่มีหูนะคะ ก็เป็นบางใบค่ะเพื่อนๆนะคะ สำหรับ บอนสียักษ์กุมภกรรณนี้นะคะ เป็นบอนสีของไทยนะคะ อของไทยโบราณนะคะน่าเก็บตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะ อยู่ในตับยักษ์นะคะ บอนสีที่อยู่ในตับยักษ์ก็จะมี บอนสียักษ์กุมภกรรณนะคะบอนสี ยักษ์กูเปลันนะคะ แล้วก็จะมี บอนสีทศกัณฐ์นะคะ ยักษ์ปักลันนะคะ แต่สำหรับบอนสีต้นนี้นะคะ เป็นยักษ์กุมภกรรณนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะก้านใบนะคะ ก็จะเป็น ลักษณะสีเดียวกับก้านบัวนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆก็สวยงามดีนะคะ เลี้ยงให้ เลี้ยงเขาให้เป็นฟอร์มกอนะคะ เพื่อนๆจะแลดูสวยงามมากเลยนะคะ สำหรับฟอร์มกอนี้นะคะป้าแต้นะคะได้เข้ามาตอนนั้นยังต้นเล็กๆอยู่นะคะ อ่าตอนนี้นะคะก็แตกเป็นฟอร์มกอนะคะ มีหลายใบแล้วค่ะ บางใบก็ ทิ้งใบไป อ่าก็เยอะนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเขาไม่ทิ้งใบนะคะ จะเป็นฟอร์มกอที่สวยงามมากเลยนะคะ สำหรับบอนสียักษ์กุมภกรรณนะคะ ซึ่งใบใหม่นี้นะคะ แตกขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะ อ่าจะมีจุดสีขาวนะคะ แต้มมาด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เส้นกระดูกของเขาก็จะเป็นสีชมพูนะคะ นะคะ สวยงามนะคะสำหรับบอนสียักษ์กุมภกรรณนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสี ยักษ์กุมภกรรณนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปรู้จักบอนสี อะไรนั้นนะคะ ต้องคอยติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ